แต่เมื่อเสียงเท้านั้นได้มาหยุดกึกอยู่ที่หน้ากลดของท่าน ท่านจึงได้แหวกกลดออกไปดู และสิ่งที่ปรากฏให้เห็นนั้นก็อยู่ห่างจากกลดประมาณสัก 3-4 วาเห็นจะได้ ท่ามกลางความมืดสลัว ลางเลือนนั้นก็ได้มีความสูงใหญ่ผิดไปจากผู้คนธรรมดากว่าเท่าตัว ในมือนั้นก็ถือหอกยาวท่วมหัว แต่มองไม่เห็นหน้าตาที่ชัดเจนนัก และเท่าที่สังเกตดูร่างกายอันสูงใหญ่ของมันก็สั่นระริก ซึ่งกริยาเช่นนี้แสดงถึงความโกรธกริ้วถึงที่สุด หาใช่ความกลัวแต่อย่างแน่นอน พระอาจารย์ทองพูนเมื่อมั่นใจแล้วว่ามันไม่ใช่คน แต่มันเป็นเปรต ท่านจึงได้ถามมันออกไปว่า ท่านเป็นใครมาจากไหน แล้วท่านมีธุระอะไรกับข้าพเจ้าหรือเปล่า จึงมาปรากฏตัวณที่แห่งนี้ และร่างที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั้นก็นิ่งเงียบไม่ยอมไหวติงอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ได้ก้